EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ สารวันเดินเตี้ยลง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 ก็คือช่วงเวลาบ่ายเย็นแบบนี้คุณผู้ฟังบางคนก็จะเริ่มคล้อยแล้วนะคะกายกับจิตไม่สนิทกันแล้วค่ะเหมือนคนไม่รู้จักเลยเพราะอะไรไปอยู่ร้านอาหารด้วยบางคนอะ ไปอยู่ตรงไหนเอ๊ะวันนี้อะไรดีนะใจถึงบ้านแล้วนู่นนะบางคนไปนั่งอยู่ร้านอาหารแล้วเพราะว่าวันนี้เอาจริงๆถ้ามันเป็นวันพุธปกติ มันก็ประมาณนึงอะใจก็จะกลับบ้าน นู่นนี่นั่นแต่ใจตอนเนี้ยโอ้อาจจะแวะร้านอาหารก่อนวันนี้ฝนไม่ตกด้วยเว้ยเฮ้ยอย่างเงี้ยบางคนก็เป็นหรืออุ๊ยพรุ่งนี้วันหยุดหรือวันนี้จะไปเยาวราชดีนะเอ๊ไปหาอาหารเจกินดีหรือเปล่าอ่ะถูกไหมพี่อั้นมีความหลากหลายทางการที่จะเลือกเดินทางเพราะฝนไม่ตกนิดนึงอ่ะการเดินทางมันดูสบายขึ้นและกลางสัปดาห์ที่มันจะมีวันหยุดมันก็รู้สึกว่าอุ๊ยมันมีอะไรแต่ในขณะที่ บางคน จิตของเราอาจจะไปอยู่ที่เมืองจีนแล้วก็ได้หรือบางคนที่ก็ไปอยู่เกาหลีก็แล้วแต่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะคะเหมือนคุณผู้ฟังของอ้อมบางคนตอนนี้จิตน่าจะตกอยู่เพราะ เพิ่งหย่อนเรซูเม่ในจ็อบ ดีบีไป2ใบ2ที่เลยครับ เหนื่อยกับเจ้านายพูดไม่รู้เรื่องมากครับเอาแต่ใจตัวเองนะครับพยายามนิ่งสยบความเคลื่อนไหวมา3วันแล้วครับชื่นชมตัวเองด้วยนะคะถ้าเมื่อก่อนเราสงบมาได้วันหนึ่งการที่เราผ่านมันมาได้3วันเป็นตัวเลขที่ดีมากนะคะ ถ้าเมื่อก่อนได้1ตอนนี้ได้3แต่ถ้าเมื่อก่อนได้5วันนี้เหลือ3อาจจะต้องคิดว่าอุ๊ยเกิดอะไรขึ้นกับเรานะว้าอะไรอย่างเงี้ยผู้ฟังก็ค่อยๆแต่ดีนะคะที่ไม่เดินทะเลอะทะล่าเข้าไปแล้วก็เฮ้ยฮัลโหลนายบ๊ายบายลาก่อน ยังไปหย่อนก่อน ก็ค่อยๆคิดค่ะคุณผู้ฟังในระหว่างที่หย่อนบางทีเราก็ค่อยๆดู เราไม่ได้เป็นคนที่จะต้องชี้นิ้วไปที่คนอื่นว่าเขาผิดเสมอและเราไม่ผิดเลยอันนั้นถ้าเราด้อยค่าตัวเองหมายถึงว่ามองตัวเองผิดตลอดเวลาซะจนบนความเป็นจริงเราอาจจะไม่ได้ผิดขนาดนั้น มันก็ไม่ถูกต้องในขณะเดียวกันฉันผู้ซึ่งไม่เคยผิดเลยคนอื่นผิดเสมอนั่นก็ ไม่ถูกเหมือนกัน การมองอย่างตามความเป็นจริงไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ถ้าทำได้เราก็จะพบว่าทุกอย่างมันเป็นเรื่องปกตินะคะ ถูกใจกันไม่ถูกใจกันดีบ้างไม่ดีบ้างและเราก็จะมองได้ว่าตัวเราตอนนี้กำลังรู้สึกยังไงถ้าสภาพจิตใจเรามันเริ่มไม่ไหว เอ๋มันเริ่มแปลกๆเปรี้ยๆบางทีการพักสักวันสองวัน เปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนความสนใจมันก็อาจจะดีขึ้นได้ชั่วขณะหนึ่งเพราะว่าบางทีการรองรับอารมณ์ที่ลบๆๆๆๆทั้งของตัวเราทั้งของเขาด้วยอคติ บางทีมันก็จากเหตุการณ์ปกติก็ดูไม่ปกติได้เอาใจช่วยให้คุณผู้ฟังผ่านช่วงนี้ไปให้ได้ด้วยดีไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามทำให้ตัวเองมีความสุขและไม่รู้สึกทุกข์ทีหลังเท่านั้นก็พอค่ะส่วนใครที่ กำลังไตร่ตรองกับตัวเองอยู่ว่าเอายังไงดีว่าเอาไงดีว่าฟังพี่อ้อมมาทุกวันเลยพี่อ้อมก็พูดเรื่องมันมีอยู่ตัวนึงที่เป็นสินเชื่อของ GSB ได้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณผู้ฟังฟังไปเรื่อยๆเวลาเราจะกู้เงินอ่ะเราต้องค่อยๆฟังค่อยๆคิด คิดปุ๊บโน้ตสิ่งที่ต้องการรู้แล้วไปสอบถามเขากับเอกสิทธิ์เหนือระดับมีบ้านหรูหลังใหญ่กับสินเชื่อ GSB Grand Home Plus จากธนาคารออมสินวงเงินกู้ตั้งแต่7ล้านบาทขึ้นไปอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้น 0.99% ต่อปี3เดือนแรกค่ะดอกเบี้ยคงที่นาน3ปีสนับสนุนค่าจดจำนองสูงสุด 200,000 บาทยื่นกู้ได้แล้ววันนี้นะคะจนถึง30ธันวาคมนี้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาและ www.gsb.or.th หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่ GSB Contact Center 1115 เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดรู้ก่อนกู้กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมค่ะตอนนี้ 5 โมงเย็นกว่าๆแดดรอบตัวคุณผู้ฟังเป็นยังไงบ้างคะมันเริ่ม ตกลงไปเยอะหรือยัง
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ สนับสนุนโดย อาหารแมวคานิว่าถูกใจคนรู้ใจแมว และโปเต้ปาปริก้า คอนเน่กรอบอร่อย สนุกไปด้วยกัน
คืนนี้เจอกันค่ะเพราะวันนี้วันพุธพุทธพุทโธอย่าลืมโทรมาฮัลโหล 026658373 นะคะกดโทรศัพท์ของคุณมา3ดีเจที่นั่งอยู่วันนี้คือพี่เผือกพี่เติ้ลแล้ววันนี้พี่อ้อมเพราะพี่หอมยังไม่อยู่ พี่อ้อยยังไม่กลับพี่อ้อยกลับคืนนี้แต่พรุ่งนี้พี่อ้อยแต่เช้าเราแปะมือกันค่ะจำนวน3คนคุณผู้ฟังได้เจอทุกวันพุธแน่นอนนะคะเรื่องของชาวพุทโธเรียนคือเรื่องของเราเสมอฟังไปด้วยกันกับอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็มโปเต้ปาปริก้าคอนเน่กรอบอร่อยสนุกไปด้วยกันค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
เตรียมลาคุณผู้ฟังเอาไว้ตรงนี้นะคะส่วนคนที่ถามว่าเห็นพี่ย่อมหัวเราะเนี่ยพี่ย่อมอ่านอะไรอยู่ล่ะคะ คืออ้อมอ่านข่าวคุณผู้ฟังบางทีเดี๋ยวนี้บางทีอ่านไปก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอกว่าเอ๊ะเขาพูดว่าอะไรหรือเราอ่านไม่ออกหรืออ่านแปลความไม่ค่อยได้บางทีก็งงตัวเองอยู่นิดๆนะคะแต่ในความเป็นจริงอ๋อบางทีเขาก็เขียนงงนิดหน่อยมีบ้างเหมือนกันก็ไม่ได้แปลกเราสงสัยไว้ไม่ได้ผิดนะคะคุณผู้ฟังแต่อันนี้มันก็อย่ารู้เลยว่าอ้อมอ่านข่าวอะไรแล้วอ้อมหัวเราะ เวลาสงสัยตัวเองว่านี่อ่านไม่แตกหรือว่า มันเป็นเรื่องที่น่าขำอะไรเงี้ยสักวันหนึ่งเดี๋ยวว่าวันหนึ่งเราก็เจอข่าวแบบนี้กันเยอะอยู่ที่ว่าจริตเราอ่านข่าวแบบไหนเท่านั้นเองนะคะเอาเป็นว่าไม่ว่าคุณจะอ่านข่าวอะไรก็แล้วแต่หนึ่งสิ่งเลยนะคะถ้าคุณอ่านแล้วคุณรู้สึกมีอารมณ์โกรธ ไม่พอใจ จะลงไปเป็นดราม่าและถอยออกมาแล้วก็ปิดมัน บางทีเราไม่จำเป็นต้องใช้อารมณ์กับทุกเรื่องค่ะคุณผู้ฟังถอยออกมาก่อนห่วง เรื่องที่เราตามก็เรื่องหนึ่งแต่ห่วงใจเราด้วยอันนั้นเรื่องใหญ่ค่ะใจเราแข็งแรงเราจะตามกี่เรื่องก็ได้แต่ถ้าใจเราอ่อนไหวและอ่อนแอ อาจจะยังไม่พร้อมที่จะตามสักเรื่องตอนนั้นต้องพักไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไม่สบายเอานะคะพรุ่งนี้เป็นวันพักของคุณขอให้คุณมีความสุขแต่ยังไงซะคืนนี้เราเจอกันตอน 3 ทุ่มจนถึง 5 ทุ่มกับพุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะสวัสดีสำหรับใครที่อยากฟังคิดถึงเป็นประจำจัดไป
EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
การเวลานั้นย้อนกลับไปไม่ได้ นาฬิกาของเราหยุดไว้ตอนนั้น ตั้งแต่วันที่เธอบอกลา เข้าใจว่าเธอคงมีเหตุผลต้องไป และฉันก็เคารพการตัดสินใจ แม้ต้องเสียน้ำตาก็ตามแต่ต่อให้นานแสนนานเท่าไรระยะทางห่างไกลระหว่างเราแค่ไหนยังอยากบอกให้เธอได้รู้ว่าสำหรับตัวฉันแล้วเธอยังคงเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญส่วนของชีวิตประจำวันของฉันไม่ว่านานนานนานแค่ไหนเธอยังคงเป็นส่วนหนึ่งของทุกวันเหมือนเธอยังคงอยู่ด้วยกัน ข้างฉันเสมอ ต่อให้นานแค่ไหนฉันยังคิดถึงเธอเป็นประจำ
ไม่รู้เธออยู่ตรงนั้นจะเป็นยังไง เคยจะมีบ้างไหมนึกถึงเรื่องราวเก่าๆของสองเราเมื่อก่อน
ส่วนฉันอยู่ตรงนี้คิดถึงทุกวัน ช่วงเวลาที่เรานั้นอยู่ด้วยกัน ยังชัดเจนเหมือนเดิม
และต่อให้นานแสนนานเท่าไรระยะทางห่างไกลระหว่างเราแค่ไหน
ยังอยากบอกให้เธอได้รู้ว่าสำหรับตัวฉันแล้ว